เพื่อนๆเคยมีอารมณ์แบบเวลาจะส่งลิงก์วิดีโอจาก YouTube ให้เพื่อนและเราต้องบอกมันไหมครับว่า เริ่มดูที่นาที 3.36 นะแกอะไรแบบนี้นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเช่นเวลาเราทำคอนเทนต์เนี่ยแล้วเราต้องมีการส่งช่วง tie-in สินค้าให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างเป็นต้นอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องส่งไปแล้วก็บอกเขาว่าให้ดูช่วงนาทีนี้นะครับ อะไรแบบนี้นะฮะ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถกำหนดช่วงเวลาในคลิป YouTube นะครับที่จะแชร์ให้อีกฝ่ายดูได้เป๊ะๆเลยนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งขยับเวลาหาเอง ซึ่งนี่แหละก็คือจุดประสงค์ของคลิปนี้นะครับที่เราจะมาสอนกันนะฮะ หลายคนอาจจะไม่เคยทราบนะครับว่า YouTube เนี่ยได้ทำฟีเจอร์ที่มีคุณสมบัตินั้นออกมาตั้งนานแล้วนะครับ มันมีชื่อสั้นๆว่าคลิปหรือว่า Create Clip นะครับ ซึ่งจะซ่อนอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเมนูกดไลค์และกดแชร์นะครับ แต่เราต้องเลื่อนขยับไปทางขวาหน่อยนึงนะครับ ก็จะเจอและมันก็จะอยู่กับข้างๆเมนูดาวน์โหลดแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราเจอแล้วก็กดคลิกมันเข้าไปนะครับ ส่วนบนเนี่ยตรงคำว่า test เนี่ยให้เราตั้งชื่อคลิปสักหน่อยนะครับ อะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนล่างนะครับที่เป็นจุดสำคัญ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถครอบตัดช่วงเวลาที่ต้องการแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ ขอบเขตคือสามารถตัดได้ไม่เกิน 1 นาทีนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีปุ่มแชร์คลิปให้กดก็กดไปได้เลยนะครับ และพอมีหน้าต่าง pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถแชร์ผ่าน LINE ผ่าน Facebook ได้ตามปกตินะครับ หรือว่าจะ Copy เป็นลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาไปแชร์ด้วยตัวเองก็ได้ เอาแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับที่เราแชร์ไป เห็นไหมครับ พอเรากดลิงก์ขึ้นมานะครับ หน้าต่าง YouTube เนี่ยมันก็จะเปิดมาตรงกับช่วงเวลาที่เราได้กำหนดนะครับ ตัดมาให้อีกฝ่ายดูไปนะฮะ ซึ่งมันก็จะพอดีกันเป๊ะเลย คนที่ดูเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งแบบเลื่อนเวลาให้มันลำบากนะครับ เอาจริงผมว่าฟีเจอร์นี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยทีเดียวนะครับ บางทีเนี่ยเราอยากจะให้เพื่อนดูสิ่งที่เราสนใจนะครับ แต่เหมือนคลิปที่เราแชร์ไปบางครั้งมันก็ยาวเกินนะครับ เพื่อนก็เลือกดูไม่ถูกนะครับ ถ้าใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นตรงช่วงเวลาสำคัญได้พอดีเป๊ะ ไปลองใช้กันดูได้นะครับสำหรับใครชอบฟีเจอร์นี้เนี่ยและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ